สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมและสมาชิกที่ติดตามช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย ที่รักทุกท่านนะครับ และ เอฟ ซี พี่น้อง ทั่วทิศทั่วไทยพี่น้องชาวไทยทั่วประเทศพี่น้องชาวไทยทั่วทุกมุมโลก นะครับที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยอยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้หวยลาวพัฒนาวันศุกร์ ปลายสัปดาห์ กลับมาพบกับ ท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปรับชมรายละเอียดในช่องเรามาอ่านคำเตือนประจำช่องของเราก่อนนะครับ นี่คือคำเตือนประจำช่องนะครับคำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นข้อมูล ให้ ทุกท่านนำไปเลือกซื้อ นะครับให้ทุกท่านนำไปประกอบ เป็นคู่มือเพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่ง และหรือสลากอื่นๆที่มีวางจำหน่ายเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะครับ เป็นการคำนวณตัวเลขเอาไว้ล่วงหน้านะครับเพื่อให้ทุกท่านนำไปเปรียบเทียบกับผลรางวัล ที่จะออกนะครับ ว่าจะตรงตามกับแนวทางที่เราทำให้ไว้หรือไม่นะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบการ เท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและก่อนที่ท่านจะตัดสินใจในทุกๆครั้งโปรดใช้สติ ควบคู่กันไปด้วยนะครับ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากช่องพ่อครูค้ำคูนพารวยนะครับ เนื้อหาท้ายเรื่องนะครับเนื้อหานี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ ไม่สนับสนุนและให้ไม่ แนะนำให้เข้ามารับชมนะครับ สำหรับเยาวชนที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับ ผู้ที่ไม่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะครับไม่แนะนำนะครับ นั่นคือคำเตือนประจำช่องของเรานะครับ ส่วนนี้คือสถิติหวยลาวพัฒนาที่ผ่านมานะครับ ก็เราก็ข้ามขั้นตอนไปเลยนะครับข้ามไปดูงวดของ อ่างวดล่าสุดที่ผ่านมานะครับนี่คืองวดล่าสุดที่ผ่านมาของงวดวันที่ เอาวันที่ยี่สิบสองดีกว่านะครับวันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบนั้นก็ไปเข้าที่ตัววิ่งรูดหนึ่งศูนย์ สองตัวล่างนะครับก็ปรากฏว่ามาที่คู่กันเลยนะครับมาศูนย์หนึ่งนะครับ งวดนั้นให้สองตัวล่าง วิ่งศูนย์กับหนึ่งนะครับก็ปรากฏว่ามาคู่กันเลยนะครับ ในสูตรมันก็ไม่ค่อยจะมา คู่กัน บ่อยครั้งนะสักเท่าไหร่นะครับในปีหนึ่งนี้จะมี มาให้เซอร์ไพรส์ก็นานๆครั้งนะครับ นี่คือข้อมูลของ หวยลาววันพุธที่ยี่สิบสองพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมานะครับ ก็ วันนั้นก็ได้ฟันเน้นวิ่งรูดไว้ที่หกตัวเดียวนะครับรองสี่นะครับ ก็ผลปรากฏว่าก็ไม่มานะครับไม่มาทั้งบนและล่างนะครับ ให้บนวิ่งหกให้ล่างวิ่งหกนะครับ ประกบคู่กันกับแปดนะครับสองตัวล่างนะครับให้ประกบคู่กันกับแปด ส่วนสองตัวบนให้ประกบคู่กันกับสี่นะครับก็ปรากฏว่าไม่มานะครับ หวยไปออกที่ผลรางวัลก็ไปออกที่เลขตัวเดิมตัวเก่าตัวเดิมซ้ำๆบ่อยๆมากๆก็คือหวยลาวพัฒนาเนี่ย ก็ จง ให้ระวังตัวเลขตัวเก่า ที่เคยออกมาแล้ว นะครับให้ระวังไว้เป็นอย่าง มากเลยก็คือ ดูตัวอย่างเช่นเลขหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็มา ซ้อนกันถึงสองงวดนะครับงวดแรก งวดของวันวันจันทร์นะครับก็ออกที่ สองตัวล่างออกที่ ศูนย์หนึ่งนะครับก็งวดต่อมาก็ งวดวันพุธถัดมาก็มาออกที่หนึ่งศูนย์ข้างบนนะครับ เนี่ยแต่งวดนี้นะครับให้ระวังที่สามเจ็ดก็แล้วกันนะครับ งวดของวันที่ยี่สิบสี่นี้นะครับให้ระวังที่ สามเจ็ดเลขตัวเก่าจะกลับมาตลบหลังเราอีกหรือเปล่านะครับ นี่คือข้อมูลของ ผลการคำนวณเอาไว้ล่วงหน้านะครับ ผลการคำนวณเอาไว้ล่วงหน้าก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่คือในสูตรนะครับ นี่คือในสูตรที่คำนวณไว้ล่วงหน้าเอาไว้แล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็จะนำมาลง คัดลงในช่องนะครับ สำหรับเย็นนี้นะครับเย็นนี้ก็จะมีการ ไลฟ์สด ชุดสรุปโค้งสุดท้ายในเย็นวันนี้นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับก่อน หวยออกวันนี้ก็จะมีอีกไลฟ์สดแล้วก็จุดธูป ให้ดูควบคู่กันไปด้วยอีกหนึ่งคลิปตอนช่วงเย็นๆนะครับ สำหรับในช่วงนี้ก็จะวางคู่เด่นสองตัวบนสองตัวล่างเอาไว้ให้ตัว วิ่งรูดในงวดนี้ก็จะวางตัววิ่งตัวรูดไว้ที่ วิ่งรูดที่ แปด กับเก้านะครับ วิ่งรูดที่แปดกับเก้านะครับงวดนี้ก็จะวาง คู่เด่นไว้ดังนี้นะครับ ก็หลักสิบก็จะประกบคู่กันคู่แรกไปเลยนะครับก็คือเจ็ด เจ็ดประเดิมคู่แรกเอาไว้เลย เจ็ด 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 สอง เจ็ดแปด เจ็ดสี่นะครับนี่คือ คู่ชุดคู่แรกนะครับคู่ชุดแถวที่สองก็ถ้าเป็นหลัก อ่า สิบที่เป็นเลขเด่นสามก็จะมาสามเจ็ด สามสอง สามแปด สามสี่นะครับ นี่คือชุดที่สอง ที่หลักสิบเป็นเลขสามนะครับหลักสิบ ในหลักห้านะครับก็จะ เป็นที่ห้าเจ็ด ห้าสอง ห้าแปด ห้าสี่นะครับ ห้าเจ็ดห้าสองห้าแปดห้าสี่ คงจะมองเห็นชัดเจนนะครับวันนี้อากาศอึมครึม ฝนตก บ่อยมากช่วง ระยะนี้ก็เป็นหน้าฝนที่กำลังชุกนะครับกำลัง เข้าสู่ ช่วงฤดูฝนแล้วนะครับก็ กำลัง ฝนตกลง มานะครับก็เป็นอันว่ามาดูชุดสามตัว สามตัว เอ่อโต๊ดสามตัวโต๊ดจะวางหลักร้อยไว้ที่ เก้า เก้าสาม เจ็ดนะครับ เก้าสามเจ็ดก็เก้าสาม สองนะครับ ต่อมาก็เก้าอ่า เก้าสาม แปด นะครับ เก้าสามแปดต่อมาก็จะเป็นที่ เก้า สามสี่นะครับ เก้า ห้าเจ็ด เก้าห้า สองนะครับ เก้า ห้าแปด เก้าห้าสี่นะครับ ส่วนวิ่งล่างนะครับส่วนวิ่งล่างนี้ ส่วนวิ่งล่างนี้งวดนี้จะ วิ่งล่างงวดนี้นะครับ วิ่งล่าง ก็จะ ให้วิ่งที่ เก้า วิ่งที่เก้าตัวเดียวนะครับฟันที่เก้าตัวเดียวนะครับเพราะว่าโดดเด่นเป็นที่สุดก็คือ เก้าในหลักร้อยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะจับประกบคู่ให้ที่ หลักร้อยก็จะเป็นที่ แปดเก้า แปดเก้า ศูนย์เก้า แปดเก้าศูนย์เก้า เจ็ดเก้า ในนี้ไม่มีเก้าเจ็ดเนาะ มาเจ็ดเก้า เจ็ดเก้าแล้วก็มาที่ เจ็ดเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้าห้าเก้า ต่อมาก็จะเป็นการวาง สรุป ดีกว่านะครับวางสรุปให้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวขอขีดเส้น ใต้ ไว้สักนิดหนึ่งก่อนเพื่อความดูเป็นระเบียบดีนะครับ เพื่อความเป็นระเบียบในการ จัดทำช่อง นะครับจัดทำช่องจัดทำตารางนะครับก็คือ ในส่วนของเลขสองตัวบนสองตัวล่างนะครับจะเป็นแยก ช่องกันอยู่ เพื่อ ดูเป็นระเบียบสวยงามนะครับ นี่ในส่วน ที่เป็นเลขบนนะครับ ในส่วนที่เป็นเลขบนไม่ว่าจะเป็นสองตัวบนสามตัวบนนะครับ ส่วนเลขล่างก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะครับ ส่วนในเย็นวันนี้ก็จะ อีกคลิปต่อไปก็จะ เป็นสรุปโค้งสุดท้ายจะ นำเลขธูปมา ลงตรงนี้แล้วก็จะจุด ทำการไลฟ์สดอธิบายฟันธง แล้วก็เน้นเป็นกรณีพิเศษสรุปในช่วงเย็นนะครับจะสรุปในช่วงเย็นนะครับ ส่วนวันนี้ก็จะวางเป็นคู่ คู่เด่นนะครับคู่เด่นก็จะ วิ่งตัวนี้ไว้ก่อนเลยนะครับเน้นนะครับเน้นเน้นตัวนี้นะครับ เน้นตัวนี้นำไปรูด เอาไว้เลยนะครับเน้นเก้านะครับวิ่งรูดที่เก้านะครับ ส่วน ชุดสองตัวบน ให้เน้นบนนะครับ แต่ควรกันล่างไว้ด้วยก็จะดีเหมือนกันนะครับ เพราะว่าอะไรก็ไม่แน่นอนนะครับ หลายๆงวดที่ผ่านมาก็ต้องกราบขอโทษขออภัย ทุกท่านเป็นอย่างมากนะครับก็ยังทำไม่สำเร็จนะครับในการจับประกบคู่ต่างๆนะครับ ก็ยัง ไม่สำเร็จก็ต้องขอโทษขออภัยเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่านะครับ ในการ ทำ สูตรหรือคำนวณหวยต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์ สำนักใหญ่สำนักใดๆนะครับก็ไม่มีโอกาสที่จะทราบ กันไปทุกคน ทั้งนั้นนะครับไม่ ว่าจะเป็นสำนักใดสำนักอื่นๆใดๆก็ไม่มีใครร่วงรู้นะครับเพียงแต่เป็นการคาดเดาในแนวทางตัวเลขที่เราทำ คำนวณขึ้นไว้แล้วนะครับก็จะเป็นการ คำนวณทิศทางตัวเลขมาแล้วก็จะเป็นการเดาตำแหน่งของเลขในสูตรต่างๆที่เรา ได้ทำเอาไว้นะครับ แต่ในงวดที่มันถูก สองตัวตรงๆหรือสามตัวตรงๆไม่ว่าจะเป็นสำนักใด ก็แล้วแต่นะครับ ก็จะเป็นการ เราที่ทางถูกกันทั้งนั้นนะครับไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้นะครับว่าหวย นะครับในแต่ละงวดนั้นมันจะออกที่เลขอะไรนะครับไม่มีใครสามารถทราบได้นะครับเพราะฉะนั้น ในการ จัดทำหรือการคำนวณต่างๆนะครับมันก็เป็นการ เดาทิศทางเป็นการ เดาติดตัวเลขเท่านั้นนะครับเดาทิศทางในแนวทางตัวเลขเท่านั้นนะครับไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้อง เกริ่นไว้เป็นการล่วงหน้านะครับไม่มีใครสามารถล่วงรู้ได้นะครับการทำสูตรต่างๆก็คือทำ เสร็จสิ้นแล้วก็คือ นำมาจับ ดูทิศทางในหลักต่างๆนะครับที่มองเห็นแล้วว่าสูตรแต่ละสูตรนั้นมีการชนกัน หลายตัวนะครับก็คือจะนับถือเอาตัวนั้นเป็นเลขเด่นนะครับ แต่ในเมื่อมันออก หวยมันออกมาแล้วนะครับถ้ามันไม่ถูกถ้ามันไม่ตรงตามกับที่เราได้คำนวณหรือที่เราได้คาดคะเนเอาไว้ก็ต้อง อ่ามันเป็นการสุดวิสัย นะครับก็ไม่มีใคร ทราบได้นะครับไม่มีใครทราบได้แล้วก็ไม่มี ใครที่จะ คำนวณได้ถูกต้อง อย่างแม่นยำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับการ คำนวณก็คือการเดานะครับการเดาก็คือการ เสี่ยงนะครับการเดาก็คือการเสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นทุก แนวทางไม่ว่าจะเป็น ทำอะไรนะครับมันก็มีการเสี่ยงกัน ทั้งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นการ ลงทุนค้าขายอะไรต่างๆก็เสี่ยงที่จะขาดทุนหรือ มีโอกาสที่จะได้กำไรกัน ทั้งนั้นนะครับทุก สาขาอาชีพนะครับทุกแนวทางทุก วิธีการก็มีแต่ล้วนแล้วแต่มีการเสี่ยงกันทั้งนั้นนะครับเพราะฉะนั้น ในแนวทางหวยลาวพัฒนา <coughs> ในช่วงเช้าวันนี้ก็ขอ เสนอแนวทางวางแนวทางให้ทุกท่านดู พอสังเกตไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ในตอนช่วงเย็นวันนี้จะมีการไฮไลท์สีหรือจะเป็นการสรุปนะครับเย็นนี้นะครับ ลงช่วงเช้านะครับ ลงช่วงเช้าวันนี้นะครับ ที่เวลา อ้าวมันไม่เช้าแล้วนะครับบ่ายโมงแล้วนะครับ ลงช่วงเช้าวันนี้ที่เวลา ลง สิบสามจุด หนึ่งห้า น นะครับ ในเย็นวันนี้เจอกันใหม่อีกคลิปหนึ่งนะครับจะเป็นการสรุปนะครับแล้วก็จะเป็นการจุดธูปมงคลพ่อครูค้ำคูณพารวยให้ประกอบคู่กันไปด้วยนะครับสำหรับ ช่วงเช้าวันนี้ก็ขอให้ สมาชิกเล็บซีทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมคลิป จนจบวันนี้ก็คงก็จง ประสบแต่ความโชคดีร่ำรวย กันทุกคนทุกท่านนะครับให้มีโอกาสถูกรางวัล ของหวยลาวพัฒนาสองตัวตรงๆสามตัวตรงๆกันทุกทุกคนทุกๆท่านนะครับ รับชมคลิป จบแล้วโปรด ขอกำลังแรงใจกับทุกคนด้วยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกำลังใจให้แก่พ่อครูด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำ แนวทางต่างๆมาลงให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตาม ข้อมูลของทุก แนวทางนะครับ ในช่วงนี้ก็จะมีแค่ หวยรัฐบาลและหวยลาวพัฒนานะครับ จะทดลอง พรุ่งนี้จะทดลอง ลงหวยฮานอยเด็ดๆนะครับเป็นประเดิมวันแรกนะครับแล้วก็จะลง ดูจาก รอบหวยลาวพัฒนาชุดสรุปเย็นนี้แล้วก็จะ ลองพิจารณาดูสูตรหวยรัฐบาลไทยนะครับ ในสูตร ที่หนึ่งปี ยี่สิบสี่งวดนั้นตัววิ่งรูดนะครับในหนึ่งปียี่สิบสี่งวดนั้นที่พ่อครูได้เคย เอามา เล่าให้ สมาชิกในกลุ่มทุกท่านได้ทราบว่า ตัวที่เน้นวิ่งรูด สองตัวบนแบบนี้นะครับ จะเข้าในหนึ่งปี มีโอกาสที่จะ พลาดก็คือหกงวด ถึงเจ็ดงวดนะครับเต็มที่ก็หกงวดนะครับที่เคยทำมา เป็นระยะเวลา เป็นสิบสิบปีแล้วนะครับที่ทำมาแบบนี้นะครับแต่ก็ ก็ยังไม่เป็นที่เด่นดังไม่เป็นที่หวือหวาไม่เป็นที่ ยังไม่เป็นที่ ถูกอกถูกใจของ ทุกท่านที่ เข้ามารับชมนะครับก็พยายามจับที่ตัวที่พ่อครูได้เน้น ให้เอาไว้ก็แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอให้ทุกท่านจงโชคดี กันทุกคนทุกท่านนะครับด้วยความรักและปรารถนาดีจากช่องพ่อครูค้ำคูนพารวย Channel โชคดีและสวัสดีนะครับคลิปต่อไปพบกับการไลฟ์สดจุดธูปมงคลพ่อครูค้ำคูนพารวย คือชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะครับ